ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MAS Auto Garage ช่องของคุณสำหรับการรีวิวเชิงลึก วิเคราะห์และอธิบายเทคโนโลยีทางทหารล้ำสมัย โดรนขั้นสูงและระบบสงครามแห่งอนาคตหากคุณหลงใหลในความล้ำหน้าด้านการล่องหน ความเร็วและการครองอากาศในอนาคตที่นี่คือที่ของคุณวันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกของอากาศยานไร้คนขับที่เป็นความลับที่สุดในโลก RQ-180 Stealth Fighter Drone ซึ่งคาดว่าจะมีบทบาทสำคัญในปี 2025 และหลังจากนั้น RQ-180 เป็นโดรนล่องหนที่บินสูงและมีความทนทานสูง พัฒนาโดยบริษัท northrop grumman เพื่อใช้โดยกองทัพอากาศสหรัฐแม้จะไม่มีการยืนยันรายละเอียดอย่างเป็นทางการ แต่การมีอยู่ของมันก็ได้รับการยืนยันโดยอ้อมผ่านรายงานงบประมาณ ภาพถ่ายดาวเทียมและข้อมูลภายในโดรนลำนี้ออกแบบมาสำหรับภารกิจรวบรวมข่าวกรอง การเฝ้าระวังและการลาดตระเวนเชิงกลยุทธ์ในพื้นที่ที่มีการป้องกันอย่างแน่นหนาและเข้าถึงได้ยาก ซึ่งเครื่องบินทั่วไปจะมีความเสี่ยงสูงเกินไป การออกแบบของ RQ-180 ใช้โครงสร้างปีกลอยคล้ายกับเครื่องบินทิ้งระเบิด B-2 Spirit แต่มีโครงสร้างอากาศพลศาสตร์ที่ทันสมัยกว่าและคุณสมบัติการล่องหนที่ดีกว่า วัสดุที่ดูดซับคลื่นเรดาร์และโครงสร้างตัวเครื่องที่เรียบไร้รอยต่อทำให้มันสามารถหลบหลีกระบบป้องกันทางอากาศขั้นสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้มันเป็นสินทรัพย์สำคัญในภารกิจที่ไม่สามารถถูกตรวจจับได้ ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่ามีความยาวปีกมากกว่า 130 ฟุต ซึ่งใหญ่กว่า RQ-170 Sentinel และอาจใกล้เคียงกับ B-2 แต่มีการออกแบบที่ล่องหนกว่ามาก ในด้านสมรรถนะแม้ความเร็วและระดับความสูงที่แน่นอนยังเป็นความลับ แต่คาดว่า RQ-180 สามารถบินด้วยความเร็วต่ำกว่าเสียงที่ระดับสูงกว่า 60,000 ฟุต ซึ่งทำให้มันสามารถปฏิบัติภารกิจในพื้นที่กว้างใหญ่โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง และสามารถเข้าถึงเป้าหมายลึกเข้าไปในดินแดนศัตรู ความสามารถในการบินได้นานกว่า 20 ชั่วโมงทำให้สามารถลาดตระเวนได้ข้ามมหาสมุทรหรือภาคพื้นดินได้อย่างต่อเนื่อง โดรนลำนี้เชื่อว่ามีระบบเซ็นเซอร์อิเล็กทรอนิกส์ เรดาร์และเครื่องมือรวบรวมข่าวกรองที่ขับเคลื่อนด้วย AI ที่ล้ำสมัย ซึ่งสามารถรวบรวมข้อมูลแบบหลายมิติ รบกวนสัญญาณศัตรูวิเคราะห์ข้อมูลและส่งกลับแบบเรียลไทม์ไปยังศูนย์บัญชาการ แม้จะยังไม่มีการยืนยันว่ามีอาวุธติดตั้ง แต่ด้วยช่องบรรทุกภายในและศักยภาพของโครงสร้าง ก็อาจมีการรบรับใช้เพื่อภารกิจสงครามอิเล็กทรอนิกส์หรืออาวุธพลังงานในอนาคตได้ RQ-180 ยังถูกมองว่าเป็นผู้สืบทอดของระบบรุ่นเก่าอย่าง U2 Dragon Lady และ RQ-4 Global Hawk ซึ่งไม่สามารถล่องหนได้ดีเท่าโดยเฉพาะในภารกิจที่ต้องเข้าไปในน่านฟ้าที่ศัตรูควบคุม โดรนลำนี้ถูกสร้างมาเพื่อภารกิจล่องหนในระดับสูงโดยเฉพาะ ในปี 2025 คาดว่า RQ-180 จะถูกรวมเข้ากับการปฏิบัติการของกองทัพอากาศสหรัฐอย่างเต็มรูปแบบ โดยเฉพาะในภูมิภาคแปซิฟิกและอินโดแปซิฟิกที่สถานการณ์ตึงเครียดเพิ่มขึ้น ความสามารถในการบินไกลล่องหนและทำงานอัตโนมัติทำให้สหรัฐมีความได้เปรียบทางอิเล็กทรอนิกส์ การลาดตระเวนเชิงลึกและความพร้อมสำหรับสงครามหลายมิติในอนาคต มันไม่ใช่เพียงแค่โดรนแต่คือทรัพย์สินเชิงกลยุทธ์ระดับสูงที่จะนิยามรูปแบบสงครามในยุคใหม่ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้เกี่ยวกับ RQ-180 Stealth Drone หากคุณชอบเนื้อหาแนวนี้และอยากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร เครื่องบินรบและระบบโดรนในอนาคตอย่าลืมกดติดตาม MAS Auto Garage เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวที่สำคัญในโลกยุทโธปกรณ์ยุคใหม่